สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Koh NSD Volleyball วันนี้เรามาพบกับช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าหัวใจต้องสู้กับนัดชี้ชะตาของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขัน VNL 2025 ที่กำลังจะมาถึงจุดเดือดที่สุด นัดนี้ไทยจะต้องเจอกับทางโดมินิกัน โดยในเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องชนะ นัดที่ต้องสู้ตายสถานเดียว เพื่อรักษาสิทธิ์ในการอยู่ต่อใน VNL ฤดูกาลหน้า ย้อนกลับไปดูผลงานปี 2024 ไทยเคยเฉือนชนะบัลแกเรียแบบสุดมัน 3-2 เซต แต่ในปีนี้ 2025 กลับพลิกเกมพ่ายให้กับบัลแกเรียไป 2-3 เซตอย่างน่าเสียดาย และนั่นคือทำให้สถานการณ์ของไทยตอนนี้แขวนอยู่บนเส้นด้าย สิ่งที่น่าสนใจก็คือไทยเคยเอาชนะโดมินิกันมาในเมื่อปีที่แล้ว 3-1 เซต คำถามก็คือปีนี้เราจะทำได้อีกไหม เพราะหากทำได้ชัยชนะในนัดนี้จะมีค่าเหมือนทองคำ เพราะในตารางการแข่งขันตอนนี้ไทยและเกาหลีใต้คือ 2 ทีมที่ต้องลุ้นหนักเพื่อหนีโซนตกชั้น และคะแนนก็สูสีกันมาก พลาดนิดเดียวอาจต้องโบกมือลา VNL และเกมในคืนนี้นะครับประมาณตี 4จึงสำคัญกับสาวไทยมากๆ เรามาวิเคราะห์ฟอร์มของทีมโดมินิกันในช่วง 2 นัดล่าสุด พวกเธอเล่นเด่น เล่นชัดในเกมเสิร์ฟแล้วก็เกมบล็อก ซึ่งบังเอิญนี่แหละคือจุดที่สาวไทยของเรายังมีปัญหาอยู่ เกมรับของสาวไทยยังไม่ค่อยนิ่งเมื่อต้องเจอกับลูกเสิร์ฟหนัก แล้วก็เกมบล็อกก็ยังไม่สามารถหยุดตัวรุกสูงใหญ่จากฝั่งตรงข้ามได้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นการเจอกับทีมพลังสูงอย่างโดมินิกัน เราต้องเป๊ะทุกจังหวะ ตั้งแต่ลูกแรกจนถึงแต้มสุดท้ายนะครับ เกมคืนนี้จึงไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันคือเกมแห่งชีวิตใน VNL พวกเราขอส่งแรงใจให้กับสาวไทย ให้เล่นด้วยหัวใจแล้วก็ความเชื่อ แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่ถ้าทำได้ คืนนี้จะเป็นเกมแห่งความทรงจำที่ลบคำสบประมาทได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ยังเชื่อมั่นได้ในทีมไทยคือใจสู้ทีมเวิร์กและพลังจากคนดูไทยทั่วโลก นี่คือเกมสำคัญถ้าชนะได้เท่ากับต่อชีวิต แต่ถ้าเกิดแพ้ต้องบอกลา VNL 2026 มาร่วมส่งแรงใจให้กับสาวไทยของเราต่อนะครับ และก็แฟนวอลเลย์บอลทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเชื่อมั่นสาวไทยยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Koh NSD Volleyball เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารวอลเลย์บอลแบบเจาะลึกแบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในแมตช์คืนนี้ครับ สู้ตายเพื่ออยู่ต่อ VNL ต่อไป